พร้อมจ้ะ อ๋อโอเค ได้
Okay.
อย่าบอกนะ ตกใจนึกว่ามันบั๊ก
I have supplies. Wait, never mind.
ยาวมาก
Get down! You're blocking my view!
เออ เออ
It smells really bad down here.
อะไรขนาด นั้นนะ
Get down! You're blocking my view!
กว่าจะแปลจบอ่ะ
เกจิ
I need a scope.
อ้าวงง มีหลายเสียง
เป็นคน เป็นคน เป็นคนสองเสียงเหรอ
เบลไงรู้จักเบล
Okay.
โอเค
เบลเดอะวอย
อ๋อเบลเดอะวอย
อืมเบลของเสียง
เสียงที่เปลี่ยน
เออ อะไรนะ
บอกว่าจะบินได้หรือเปล่านะ แต่เส้นคือแบบ
ได้ อืม
เส้นบินคือแบบว่า ยิงกันตายไปครึ่งหนึ่งที่รอด
คน คนน่าจะลงถึงเยอะอยู่นะพี่ว่า
อะไรนะ
คนน่าจะลงเยอะแถวร้อนอิมปะละอะไร
เออ ก็ถึงบอกว่าลงปุ๊บยิงกันตายที่รอดประมาณครึ่งหนึ่ง
เออมันลงกันหมดเลยเหรอเมื่อกี้
อืมส่วนใหญ่ลงตรงอิม
อืม
เพราะว่ามาลอสก็เหลือ30กว่าคนแล้วมั้งเมื่อกี้ ไหนรถ
เลย อืม
เอ้ยไม่อ๋อไม่ถึงนี่นา ใช่ไหม รถมันอยู่ข้างหน้าดิ
มีเหรอ
ไม่ก็มันยังไม่ถึงกงตรงที่เราเคยลงไง
โกงนั้นมีไหม โกงโกง
กง กง กงที่เราเคยลง
I sense danger ahead.
ก็ไม่มีนะรถ
เออก็ไม่มีอยู่ดีโอเค โอเค
อะไรวะ
ใช่เหรอตรงนี้เหรอวะเออใช่ด้วย
ไม่มี
ในบ้านก็ไม่มีอะไรด้วยโอ้โหแจ๋วเลย
ไปเหอะ
วิ่งอยู่
พี่จ๋าระวังบอทยิงนะข้างหลังมันกำลังลงไป
อืม เออเออได้ละได้ปืนละ
หันไปยิงมันไป
อยู่ไหนอะ
เมื่อกี้มันกำลังลงเดินลงมา ยังไม่ได้ลดอีก อ๋อนี่คือปืนที่ได้เหรอ โอ้ยปวดท้องเมน มันเป็นความรู้สึกที่อันนี้ stream อยู่หรือเปล่า
ใช่ ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ถือ
โอเค มันเป็นความรู้สึกที่ก้ำกึ่ง
เขาเข้าใจแหละ
ระหว่าง ระหว่างขี้
<laughs> กับปวดท้องเมน
กับเมน อืม
อันนั้นคือไม่มีรถใช่ปะที่วิ่งไปขนาดนั้น
มีบักกี้ คุณมาวิ่งมาเอาเนี่ย
โอเค
พี่จ๋าวิ่งมายังอ่ะ
เนี่ยวิ่งมาแล้ว
เดี๋ยว วงแรกมันให้กี่นาทีนะสี่เหรอหรือห้า
ห้า ห้านาที
นี่ไง เหลือหนึ่งนาทีละกูยัง
กว่าจะถึงก็เออ <laughs> กูยังไม่ได้อะไรเลยกูยังไม่ถึงบ้านเลย
ไม่ได้อะไรเลย
ยังวิ่งไปไม่ถึงบ้านเลย เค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  หัวเราะตั้งแต่
อะไรอ๋อกิบตรง
ตั้งแต่ ตั้งแต่ ตั้งแต่ปวดขี้หรือปวดท้องเมนแล้วมั้ง
<laughs> มันซับซ้อนมันความรู้สึกที่มันแบบสับสน
อืม
I got supplies.
ว่า เอ๊ะ ลองไปนั่งห้องน้ำหน่อยละกันก็อ้าว
อืม ถ้าใช่ก็คือใช่อย่างเงี้ยเหรอ
แน่นอน จริง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
ถ้าไม่ใช่ก็ โอเค
ต้องลองขี้
อืม <laughs> เกี่ยวเกี่ยวอะไรกับวานเกยตื้นวะ
เฮ้ยเคยฟังเหรอเดี๋ยวบอกไม่ฟัง ไป
มารับดิเอารถมอไซค์มารับดิ
เดี๋ยวดีกำลังไปเนี่ย เล่นไหนดี
เหมือนค่อยดูขอฟาร์มก่อน
เขาทรายเลยนะ
<laughs> บอกว่าเดี๋ยวค่อยดูขอฟาร์มก่อน
อ๋อ
เขาทรายอะไรวะ ได้ขายยังอะ
เออ ได้แล้วดิ
โอเค เฮ้ยออกหน้าต่างไม่ได้
ตรงนี้ไหม
ปีกาโด
เดี๋ยวตอบไลน์แป๊บ
ตรงนั้นคืออะไรวะ เฮ้ยตรงนั้นมันบ้านตรงข้างปีกาโดนะ ไม่เคยอยู่ฟังคำตอบจากกูเลย
อะไร
บอกว่าตรงนั้นน่ะมันคือบ้านข้างปิกาโดนะที่มันเป็นตึกสองชั้นอะ นึกออกปะ
ใช่หรอ
อืมที่มันเป็นอาคารอิฐ แบบมีดาดฟ้าอะที่มันขึ้นไป
ที่บี้มากันนะ
เออ
ไม่ใช่มาคือที่
อ่ะขับไปดู
เราไปเอาจะไปเอารถตั้งแต่แรก
เอาเหรอ
ที่เราชอบไปเอารถอะเออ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 
อ๋ออ๋อเออเออโกดังเขียวโอเค
แล้วเราวิ่งไปไหนอะ
อ้าววิ่งไปหาบี้อะ เออ เราก็วิ่งไปหาเธอนั่นแหละ
หรือจะไป Power Grid เพราะ Power Grid มันไม่ถึงนี่หว่าไม่ได้วง
ไม่เอาอ่ะ อืม ไปที่แชมป์เราดีกว่า
หรอวะ
เออเคยได้ครั้งหนึ่งจำได้
ที่แช่ไม่ค่อยมีแต่ที่ตายอะ เยอะอยู่
ไม่วันนั้นไงที่สองคนประกบซ้ายขวา
อ๋อ <laughs> อ๋อเออเออจำได้แหละ หรือจะอยู่
เก่งไง เก่ง 2-1
ตรงนี้ ก่อน หรือจะไป
ทำไมกระตุก
ไปก็ได้มั้งไปก็ได้
ได้เนี่ย
เดี๋ยวนี้
อืม โอเค ผัดผลระวังนะ เฮ้ยรถมา
เฮ้ยพี่รถมาชิบหาย
นิ่งๆนิ่งๆไว้ก่อน ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อมันไปมันไปมันไปอ๋อมันไป
โอเค
airdrop มันไป airdrop นั่นไง airdrop
ไม่รู้ว่า ขึ้นบ้านก่อนละ
Marked an airdrop.
นี่ไงแต่แม่งไอ้เหี้ยมีสี่ตัวกูไปก็ได้
อืม ขึ้นบ้านก่อนละ
มันคือตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ตรงที่บี้มาร์กเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห โอ้โหยัง
จุดพลุ
โอ้โห
ขอหวยไข่ปะเนี่ย
ตรุษจีนปะเนี่ย
อืม
ยังอีกเหรอเออ อยากรู้เลยอะว่าตี้ไหนตายอะ
โอ้โห
เออ เออ นัวนัว บอกเลยว่านัว
โอ้โห
มันเป็นเสียงอะไรวะคนตรงไหน
เฮ้ยมีคนมีคน นี่นี่นี่
ฮะ
นี่
Enemies ahead!
อ๋อ
วิ่งไปน่ะ
บี้อยู่บี้อยู่คนละที่กับพี่ไง งั้นเดี๋ยวบี้ไปอยู่กับพี่ก็ได้
ยิงไม่ได้ด้วยมันไปแล้วอะ
อ๋อเหรอ
เออมันวิ่งไปหาคนอะมันเป็นบอทปะวะ
อ๋อ
มันวิ่งไปตายทำไมวะ
ว่ามันอาจจะเก่งก็ได้นะ
คนเดียวอะนะ
เออ ยังอีกเหรอ
อืมมันยังไม่เลิกยิงกันอีกเหรอ
อ๋อบี้เห็นบี้เห็นอยากยิง
โอ้โห
ว่ะ
Watch out!
อ๋อไม่ยิงละ เอ๊ะมันบอดปะที่มันวิ่งกันไปวิ่ง
เออ ก็ถึงบอกว่ามันวิ่งอะไรขนาดนั้นนะ
มันกำลังวิ่งมาว่ะพี่แบบวิ่งมาเข้าวงอ่ะ
ก็ยิงมันดิ
ไม่ไม่อย่าเพิ่งนะ
ไหนอะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ให้มันแบบ ไหนอ่ะบี้ไม่เห็นนะ
เนินเนิน
Enemies ahead!
อ๋อโอเค
มันกำลังวิ่งมาบี้โอเคโอเค
พี่จ๋า
บี้ยิงให้หน่อย
มันหัวแตกแล้ว พี่เราจะไปยังไงวะเรา
เราลงซ้ายไปก่อนเอาเนินเติมยาก่อน
มาก่อนไหมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอฉีดยาแบบ
บี้วิ่งมาแล้วนะ
พี่ตามมาแล้ว อื้อหือจะโดนในปิกาโดออกมาไอ้นี่ป่าวะเนี่ย